สวัสดีครับผมสันซี่ตะแคนครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว add-on Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรกันเลยนะครับ ก็จะเป็น ทางด้านของแน่นอนในการ์ตูนอนิเมะเรื่องนึงนะครับผมซึ่งผมไม่เคยดูมาก่อนเลยโอเค ซึ่งผมได้ไปดู spoil มาโอเคนะครับผมก็ จะเป็นยังไงบ้างนะก็ไปรับชมเลยครับผมก็ไปเลย let's go
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ未来の sunshine 輝く。
การใช้เลยนะครับผมให้เรา ให้เราพิมพ์ตามผมนะครับผม ให้เราพิมพ์ว่า นี่นะครับผม อันแรกนะ อันนี้นะเรากดไปเลย เยดโดย เย็ดเค ไอเหี้ยโคตรเท่เลยผู้ชม โอ้โหโอ้โหขนาดผมยังไม่นั่งย่อเลยนะอ๋อ เห็นไหม มันก็จะช่วยให้เราเลยนะพลังสำหรับไม่ตายนะครับมันนี้น่าจะเป็น ปราณอัศนี ปราณอัศนี โอ้โหโคตรเท่ อันต่อไปนะครับผมก็คือ อืม ตีทีเดียวเราสามารถฆ่าได้หลายตัวเลยเว้ย ปรับกดนั่งย่อเพื่อได้กันโอ้ โคตร เท่เลยไม่อยากน่าเชื่ออะไรอย่างนี้นี่ อันนี้แล้วก็ปรับ ปลูกมันเป็นระเบิด อ่าระเบิด อันนี้น่าจะเป็นของอันนี้ต่อจากระเบิดแล้วก็ต้องของพระเอกนะ เอา เอาเดี๋ยวอ๋อ มันทำให้มืดนะแล้วก็ปรับพลังนะ อันนี้มันน่าจะเป็นปานาสนีหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเป็นเลือดสายฟ้า มันเป็นให้เลือดสายฟ้าเว้ย มันเป็นแบบดาบธาตุไปต่างๆนะครับผมโอเค ไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วผมจะไปเอาหมูมาจากไสมาฆ่ามันได้ยังไงวะ นี่นะ โอ้โหอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งกว่าเท่อีกครับผม มันเป็น มันเป็นไฟไฟหมุนรอบตัวเราเว้ยแม่งโคตรเท่เลยอะไรอย่างนี้ว่าเย็ดเค โอ้โหไอ้เชี่ยโคตรเท่เลย โอ้โหไม่ไม่มีไม่มีใครทำเราอะไรเราได้เราเท่อย่างนี้ อันต่อไปอะครับผม ก็คือ ย่อ เดี๋ยว ฮะ อ๋อมันให้มันจะดึงลอยบนฟ้า มันจะสาธารณะอะไรสักอย่าง โอเค อันนี้อันจุดอันนี้ต่อไปก็ ไม่ได้ผลเหรอ เอา เอา ผมขอถามตรงนะว่า เพื่อ ผมขอถามว่า ผมตรงว่า เพื่ออะไรวะ อันต่อไปด้วย อันนี้ก็ อัน เรามาดูกันตรงตัวเรานะผม อันนี้เป็นดาบที่เท่ที่สุดแล้วเว้ย อืม ขึ้นไปไม่ได้ เอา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 หลอน ติดหัวกูอีก อ่า อ่าโอเคนะผมว่าวันนี้อะไรเป็นอะไร ของของทามิโตอะไรใช่ไหมมันเป็นของอสูรนะ ยอโอ้โห โค้ด เดี๋ยวนะ มันให้ปล่อยควันระเบิดหรือควันไฟอะไรที่อย่างเว้ยผมไม่เคยดูมาก่อนนะเปล่าวะไม่แน่ใจ อันนี้ก็ได้มันให้มันถือแล้วก็ระเบิดได้นะเห็นไหมระเบิดแล้วเราก็วิ่ง มันเป็นที่คาบปากเว้ยที่มันไอ้นั่นมันคาบปากชื่อตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจ มันเอาไว้ให้เอาไว้คาบปากเลยไม่แน่ใจชื่อตัวอะไร อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องเป็น เดี๋ยว เดี๋ยว ผมถามว่าเพื่ออะไรวะ ก็เป็นไงวะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็สำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้นะผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับผมก็ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ หยอตายจะแก นี่แน่ ตู้ตู้ตู้